รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Let's go.
You can catch me in my ride, catch me in my ride. You can catch me in my ride, catch me in my ride.
'Cause I'm a lover, car lover, yes, I'm a lover, car lover.
Yeah. Yo, all I need is my รถคู่ใจ and my ใบขับขี่ Yeah, you can ride with me. ดูรถสวยสวยผ่านในจอทีวี คุณอยากไปไหนยังไม่ต้องห่วง เพราะเดี๋ยวเขาพาไปเปิดชนภัย ไม่ว่าจะใกล้หรือจะไกล ความรู้ความรักที่เขามีที่อยู่ในใจเกี่ยวกับรถยนต์รวมไปถึงรถมอเตอร์ไซค์และถ่ายทอด
สวัสดีครับ ชาว Korkonrakrod ทุกท่านนะฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Carlover Test Drive ครับ ทุกวันอาทิตย์บ่าย 3 โมงทางททบ 5 แห่งนี้นะครับ มาถึงวันนี้ครับ ต้องบอกว่าทอมมีรถอีกหนึ่งคันที่ถือว่าเป็นรถที่พิเศษมาก ๆ ครับ ที่เราจะมาทดสอบกัน แล้วรถคันนี้มาด้วยอีกหนึ่งพิธีกรที่จะมาร่วมวิจารณ์และก็ทดสอบไปพร้อมกับทอมครับ หนุ่มคนนี้เขาต้องมาพร้อมกับความเร็ว
สวัสดีครับพี่ทอมครับ
สวัสดีครับพี่ภูมิครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ก่อนเข้าเรื่องนะขอเคลียร์หน่อยนะครับ
ยังไงครับพี่
ทำไมต้องมาพร้อมกับความเร็วด้วยครับ
ความเร็วครับพี่ความเร็ว
อ๋อ
เพราะปกติเราจะเห็นพี่ภูมินี่นะฮะกับซุปเปอร์คาร์อยู่ตลอดเวลาเลยพี่ภูมิ
ครับ เป็นคนชอบรถ
ถามเลยว่าปกติแล้วมีรถในฝันของพี่ภูมิไหม
ผู้ชายทุกคนพี่ว่าซุปเปอร์คาร์ hypercar นี่
ครับ
เราใฝ่ฝันอยากจะ แตะต้องมันอยู่แล้ว
อือฮึ
คือตั้งแต่เล็กๆกันนะครับ ก็ต้องเป็นพวก Ferrari Lamborghini
ครับ อือฮึ
แต่ทุกวันนี้พอเราได้มีโอกาสแล้วเนี่ย มันก็เลยอยากจะลองรถที่ไม่ได้เป็นรถตลาดมาก
ครับ
โดยเฉพาะพวก hypercar
อืม
อย่างเช่นแบบ Pagani ตอนนี้โอ้ P1 P1 สวยมาก
โอ้โห
ใช่หรือว่า McLaren ตอนนี้ก็แบบอยาก
ครับ
แต่ว่า พี่เองก็รู้สึกว่าบางทีรถพวกนี้มันไกลเกินเอื้อมเกินไป เพราะฉะนั้น
ครับ
ไม่รู้ดิ ตอนนี้ที่เล็งๆไว้นะ
ฮะ
Aston Martin ก็อยากจะลองขับนะครับ แล้วก็ตระกูลจากัว
ครับ ครับ
เพราะตัวเราเองก็โตมาที่อังกฤษนะครับ แล้วก็จะแบบเป็นคนที่ชอบจากัวมาก
ครับ
โดยเฉพาะจากัวพวก รุ่นสปอร์ตรุ่นใหม่ๆเนี่ย
อ๋อ
เห็นแล้วรุกระตุกครับ
โอ้โหแหมพี่พูดแบบนี้แล้วเนี่ยนะฮะเมื่อกี้พี่ภูมิบอกว่าไปเรียนที่อังกฤษใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับ
วันนี้ครับผมมีรถหนึ่งคันที่ถือว่าน่าจะถูกใจพี่ภูมิ
จริงเหรอ
อยากจะเจอมันหรือยังพี่
ผมจะบอกนะมันคือรถในฝันของพี่
ผมจะไม่บอกแต่ว่าไปพบกับมันเลยดีกว่าครับเชิญ
ได้ เริ่ม smooth เริ่ม smooth โอ้ทีนี้เสียงเบาต้องเป็นรุ่นใหม่ๆ
ครับ เสียงมา มา มา โอ้โห
Blow back blow back
โอ้โห
เฮ้ยเร้าใจ
ใจไหมพี่
ใจมากเลย
และเจ้ารถคันนี้ครับ อยู่ด้านหลังของทอมครับ เชิญเลย
โอ้ยสกิล
เอาเป็นว่าอย่างที่พี่ภูมิบอกมานะฮะ งั้นโอกาสนี้เชิญพี่ภูมิครับ
ขอบคุณครับทอมครับ เหมือนกับฝันเป็นจริงเพิ่งจะดูรีวิวมาเมื่อคืนนี้ชอบมาก F-Type S Jaguar ว้าว ตื่นเต้น
เอาละครับ งั้นเอาเป็นว่าเวทีแห่งนี้ผมขอมอบหน้าที่นี้ให้กับพี่ภูมิของเราเลย เชิญวู้
ทีนี้เวลาเรามาขับรถสปอร์ตอย่างนี้เนี่ยอย่างแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของระบบเปิดประทุนคือ ผมเคยมีรถเปิดประทุนมาแล้วแล้วผมก็สัญญาตัวเองแล้วว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยถ้าตังถึงนะ ต้องซื้อรถเปิดประทุนอีก หลายคนอาจจะมองเอ้ยแม่งเมืองไทยมันได้ใช้กันเหรอรถเปิดประทุนแต่ผมบอกได้เลยว่า ถ้าคุณมีแล้วคุณจะติดใจทีนี้คันนี้เนี่ยมันเป็นประทุนแบบ soft top ซึ่งเป็นแนวคลาสสิกมาก ลึกๆแล้วในประเทศไทยเองเนี่ย ผมคิดว่า hard top อาจจะเหมาะสมกว่านะแต่มันก็แล้วแต่คนนะครับ คือเรื่องของ hard top เรารู้สึกมันเก็บเรื่องของ ฝนแล้วก็แดด ไออะไรพวกนี้ได้เต็มที่กว่า แต่ว่าถ้าเกิดเป็น soft top เนี่ย มันจะสามารถที่จะเปิดได้เร็ว แล้วมันก็ดูมีความคลาสสิกของมัน เดี๋ยวลองดูก่อน อีกคันหนึ่งของผมนี่คือแบบ ฝนตกทีเดียวเนี่ยเปิดเลยเปิดไม่ได้ต้อง จอดข้างทางก่อนหมดรอเลย สาวไม่ปลื้ม30 ไมล์ต่อชั่วโมงเป๊ะๆเรียบร้อย12 วินาที เอ้าพูดถึงเรื่องหน้าตาก่อนกันเลยกัน เดินมาปั๊บเห็นปุ๊บต้องบอกเลยครับตุงครับชอบมากปรึกกู คือมันมีความเซ็กซี่อะคันนี้ แล้วพอมองจากข้างหน้าเนี่ยนะรถดูแพง รถดูเหมือนกับ รถซุปเปอร์คาร์คันละ30 ล้านบาทอะ ผมนึกถึงอะไรรู้ไหม นึกถึง Ferrari 599 GTO ตัว flagship ของ Ferrari เลย 40-50 ล้านนะ ไฟหน้าเนี่ยเหมือนเลยลองดูรูป กระจางข้างล่าง ไม่รู้คิดเหมือนกันไหม Maserati มาผสมพันธุ์กันกับ Ferrari 955 ออกมาเป็นเจ้าเนี่ย F Type S Type FS หล่อ แต่ที่พอเราเดินมาข้างๆเนี่ย แอบผิดหวังเบาๆอ่ะ ส่วนตัวนะคือมันคือเรื่องของศิลปะนะ มองว่าคล้ายๆกับรถญี่ปุ่นคล้ายๆกับ MX-5 แล้วพอหันมาข้างหลังปุ๊บเนี่ย ดันเป็นกลิ่นอายของ FT86 อะ Toyota FT86 คือไฟจะคล้ายๆกัน ทีนี้เวลาเราดูรถเนี่ยผมจะดูเรื่องของ exterior เป็นหลักแต่ interior เนี่ยสำคัญมากที่พอเรามาดูข้างในปุ๊บเนี่ย interior จะบอกเลยว่านี่เป็นรถเจนใหม่หรือเจนเก่าเข้ามาปั๊บ มันเป็นความรู้สึกแบบผสมผสานอะ คือถ้าเป็นซุปเปอร์คาร์รุ่นใหม่เนี่ย หน้าปัดทั้งหมดต้องเป็นดิจิตอลหมดละตรงนี้ยังเป็นอนาล็อกอยู่ แต่โอเคอย่างน้อยคอนโซลของเราเนี่ย เป็นดิจิตอล แล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ยุ่งยากอะนึกไหม บางคันนี่โอ้โหเข้ามานึกว่า มาขับเครื่องบินน่ะไม่ได้จบนาซามาที่แบบว่าเห็นปุ่มแล้วจะเข้าใจเลยแต่เนี่ยรู้สึกว่า มันมีความเรียบง่าย เห็นแล้วไม่ต้องไปอ่าน manual ไม่ต้องอ่านคู่มือ get ทันที มี สำหรับ race mode สำหรับเวลาฝนตกหิมะตก เปิดประทุนปิดประทุน traction off แล้วตัวนี้ที่ผมชอบมากคือ สามารถปรับระดับเสียงของท่อได้ ยิ่งใหญ่อลังการเสียงมันปุ๊บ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  นี่ บุ้ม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  นี่ เสียงเครื่องเสียงการเล่นนี่มันคือดนตรี สำหรับหนุ่มๆอย่างพวกเรานะครับ วันนี้มาดูฟังก์ชันอื่นๆก็จะมีฟังก์ชันเยอะแยะมากมายเลยG-Force จับเวลาสำหรับใครที่อยาก พารถลง track แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะขับแบบแนว manual drive สามารถที่จะสั่งได้เลยว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยจะช่วย drive assist เรายังไงหมายความว่าจะ สามารถที่จะปิด เปิด drive assist เนี่ยเป็นหลาย ๆ จุดได้ ไม่ใช่ว่าบางรุ่นนี่คือเป็นโหมดสปอร์ตปุ๊บก็คือตัวใครตัวมันละ ทุกอย่างมันจะไม่ช่วยคุณเลย แต่ว่าตรงนั้นก็ขับยากเกินไปสำหรับใครที่ขับเก่งจริง ๆ เนี่ย ขับสนุก แต่คน 90%แล้วขับไม่ได้ ยิ่งเจอแบบว่า ฝนตก มีน้ำมีอะไรอย่างงี้นี่ โอ้โห เละเทะเลยอย่าลืมว่ารถพวกนี้มันแรงมาก มีน้ำมีอะไรนิดนึงนี่ปัดเสียศูนย์คว่ำได้ง่ายมาก เพราะจริงๆแล้ว drive assist เป็นสิ่งสำคัญ เรื่องของฟังก์ชันเกมอะไรพวกนี้ มีครบ เรามาพูดถึงลีลาบ้างดีกว่า จะคบสาวสักคนหนึ่งสวยอย่างเดียวไม่ได้ ลีลาต้องเด็ดครับ เดี๋ยวผมจะมาลองวัดดู ว่าเจ้าเสือจากัวร์ตัวเนี้ยสามารถจะควบความเร็วสูงสุด0ถึง100ได้กี่วินาที ไปคนเดียวอาจจะเหงาเหงาๆหน่อย เดี๋ยวผมขอรับน้องชายสุดรักเจ้าทอมมาด้วยเป็นเพื่อน ให้ตีคร่าวๆนะ ระดับนี้ผมว่าน่าจะมีประมาณสัก5ปลายปลาย6ต้นๆ แต่โอเคเราอาจจะมีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นมาเพราะว่าเป็น2 driver 6 ต้นๆ ถึง 6 กลางๆอ่ะ ลองดู 12.9 ล้าน F-Type S Jaguar นะตามที่เราคาดฝันหรือเปล่า ไป รับทอมก่อน มาทอม มาเลยสุดหล่อ
โอ้โห เป็นไงบ้างพี่
เรามาลองดูดีกว่าว่าเสือตัวนี้มันจะวิ่ง0ถึง100ได้ ในเวลาสักเท่าไหร่
มาเลย
ไป 12 20 30 40 50 70 80โอ้แบ็ค100 กว่าแล้วนะเนี่ย
เบรกเลย
เท่าไหร่ครับพี่ทอม
ตอนนี้เวลาออกมาครับ0 ถึง 100ที่ 6.8 วินาทีครับ ทำได้ไม่เร็วพี่
ถึงจะตีไว้ประมาณ5ไปปลายถึง6ต้นๆ
ฮะ
แต่ว่าจริงๆแล้ววันนี้เรา2คนไง
ฮะถูกต้อง
ถ้าเกิดธรรมดาแล้ว
น้ำหนักจะเยอะหน่อย
เราคนเดียวโอเคหรือมีสาวตัวเล็กๆโอเค
<laughs> ตัวไม่เล็กเหรอเนี่ย
เห็นไหม มีทอมเข้ามานี่โอ้
จบเลย
เป็นวิธีหนึ่ง
<laughs>
ใช้ได้เขาใช้ได้
ใช้ได้ใช้ได้ ก็เสร็จสิ้นกันไปแล้วนะฮะสำหรับการทดสอบ0 ถึง 100ครับเป็นไงบ้างพี่ภูมิ
คันนี้ใช่ไหมโดยรวมนะ
ฮะ
พี่จะบอกว่าพี่รักเลย
โอ้โห
รักในราคาประมาณ8 ล้าน
โอ้โหแต่ว่าเจ้าคันนี้นี่ต้องบอกว่าสนนราคาค่อนข้างหนักหน่วงอยู่พอสมควร
ใช่คือบอกว่าถ้าเกิด8 ล้านมาเนี่ยโอ้ ส่งใบจองมาเลยดีกว่าจากัว
นี่
แต่ว่าเข้าใจไงเพราะว่าตอนนี้ภาษีเรามันขึ้น
ฮะ ถูกต้อง
ราคายืนเขาเนี่ยประมาณนี้
ครับ
แต่ว่าตอนหลังเนี่ยภาษีมันกระโดดขึ้นมากลายเป็น 12.9 โอ้โหนั่งได้แสบเบาๆ
ครับ
12.9 แสบเบาๆเหมือนโดนเอาอะไรกระทุ้งมาในรูนะครับ
<laughs> ครับ
12.9 ชอบ
อืม
แต่ไม่ถึงรักรู้สึกว่าราคามันแรงไปหน่อยสำหรับ
ครับ
perform ทุกอย่างแต่สำหรับใครก็ตามคือ
อืม
บางทีมันเป็นเรื่องของ feeling อะ you know
แล้วแต่คนชอบนะพี่
เงินมันเหลือ
โอ้โห
อยากได้หล่อคือพวกซุปเปอร์คาร์มีหมดแล้วอันนี้ก็
ครับ
เป็นอีกหนึ่งเรียกว่าสปอร์ตคลาสสิกจากเกาะอังกฤษ
ถูกต้อง
เก๋ๆเท่ๆครับสอยๆไปเหอะกลัวอะไร
ใช้งานได้ทุกวัน
10
13 ล้าน
อุ้ยแสบ
<laughs> มีสะดุด
แสบแสบ
มีกระตกเอ้า
สับ ถุงกระทุ้งกูอีกแล้ว
เราคงจะได้เห็นกันแล้วนะว่าเจ้ารถคันนี้มันเจ๋งมันเด็ดหรือมันแย่ยังไงแต่บอกได้คำเดียวใครชื่นชอบก็จัดกันไปไม่ว่ากัน
ใช่ คือแล้วแต่รสนิยมของคน
ถูกต้อง
แล้วแต่ฐานะแต่ละคนแต่สำหรับผมนะ8
ใช่ครับ
ล้านกว่ารักเลย 12.9 ชอบอยู่ครับ
โอเคครับเอ้าวันนี้เราทั้งสองคนคงจะหมดเวลาลงแล้วนะฮะคราวหน้าจะมีอะไรมาทดสอบกันอีกบ้างนะคงต้องติดตามชมนะพี่ภูมินะวันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับผม สวัสดีครับ ไป
ลุยเลยดีกว่าพี่
โอเคไหม เจอกัน